สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ มาพบกับช่องสาววึงเหมือนเดิมนะคะ พี่ๆจ๋ากับแนวทางฮานอยนะคะฮานอยสูตรเม็ดเดียวงวดประจำวันที่ 29 กันยายน 2567 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเดี๋ยวเรามาดูผลสรุปของเมื่อวานเนาะพี่ๆจ๋าวันที่ 28 เนาะแนวทางที่แอดให้ไปในสูตรเม็ดเดียวนะคะ ซึ่งแอดให้เด่นที่ 6 7 8 นะคะ วิ่งรูดที่ 8ผลในรอบแรกนะคะก็คือรอบเฉพาะกิจเนาะ630 นะคะ ล่าง 58 นะคะ 6 มาหลักร้อยนะคะพี่ๆจ๋าหลัก 8 วิ่งรูดที่ 8 มา ดูเน้น 86 มาในตัวกลับนะคะมาใน 5885 เนาะไปเน้นผิดตัวนะคะสำหรับในรอบพิเศษ 442 ล่าง 00 00 นี่ก็ไปเข้าแนวทางเลขทูบเนาะเลขทูบให้ไป 400 นะคะในรอบปกติ 119 ล่าง 19 มาอีกแล้ว 19 วันที่ 27 ก็มาทั้ง 2 นอยเลยนะคะในรอบ VIP 463 นะคะ 463 ล่าง 27 อันนี้แอดก็หลุดไปเด่นที่ 7 มาเนาะตัวที่แอดให้วิ่งให้รูดมาแค่คู่เดียวในรอบเฉพาะกิจนะคะ ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ด้วยเนาะบางคนบางท่านก็ไม่ได้ตามในรอบเฉพาะกิจนะคะมาดูกันนะคะสำหรับแนวทางของวันที่ 29 นะคะ เข้ามารับชมแล้วแอดฝากด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ พี่ๆจ๋ากดติดตามเอาไว้เด้อสำหรับท่านที่มารับชมใหม่นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาแอดลงคลิปเนาะแอดก็ยิ่งลงคลิปไม่เป็นเวลานะคะฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะ แอดลง2สูตรนะคะพี่ๆจ๋าก็คือสูตรเม็ดเดียวแล้วก็ชุดที่เป็นตารางตัวเด่นนะคะวิ่งรูดเดี๋ยวแอดเอา ID Line ให้เมื่อวานว่าจะให้ลืมไปเลยนะคะ เพราะว่าวันที่แอดเดินทางกลับจังหวัดกับต่างจังหวัดแอดจะไม่ได้ลงให้นะกลับบ้านถ้ามีเวลาค่อยได้ลงให้นะ ถ้าหากันไม่เจอก็ตามได้ในกลุ่มเลยนะคะพี่ๆจ๋ารอบนี้กลับยาวหน่อยID Line นะคะ สามารถเพิ่มเพื่อนนะคะ แล้วก็ส่งสติกเกอร์มาเดี๋ยวแอดดึงเข้ากลุ่มอีกทีหนึ่งนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะสำหรับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ ตัวเด่นที่แอดให้ในวันนี้นะคะแอดให้เด่นที่0 2แล้วก็3นะคะแอดจะวิ่งรูดที่0เนาะพี่ๆจ๋าวิ่งรูดที่0นะคะ00นะคะ01 02 03 04 05 06 07 08 09นะคะทีนี้เดี๋ยวเราดูตัวที่แอดเน้นว่าอาจจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างถ้ามีตัวที่ชอบค่อยตามแอดนะไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยตัวที่แอดเน้นในรูดที่0นะคะพี่ๆจ๋า ระวังไปที่00ตัวเดิมนะคะ01 02 05 06แล้วก็08นะคะแนวทางของแอดก็ประมาณนี้นะคะพี่ๆจ๋าจดไว้แคปไว้นะคะฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแล้วกันแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ